วันนี้ก็ได้สวดกันเนาะ สวดมนต์ จักรพรรดิจบไปแล้ว แต่เราก็สวดวันละหลายรอบ พระอาจารย์ก็สวดวันละ สี่รอบ แล้วรอบละชั่วโมง แต่เราก็สวดเป็นกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ย เราก็สวดเพื่อบันทึกบุญ บันทึกกุศลบารมีเรา สั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็จะเต็ม การที่เราได้สั่งสมบุญญาบารมีเนี่ย เหมือนการเรามี เยทรัพย์ภายใน เอาบุญต่อบุญไปเรื่อยๆ จิตใจก็จะ มี บุญมีกุศลมีบารมี มีจิตใจที่ดี จิตใจสบาย สบายในบุญ เวลาเราจะใช้ เราเวลาจะจะ ทำอะไรมันก็จะเป็นประโยชน์ ประโยชน์ในการประพฤติปฏิบัติ ในการที่เราเห็นกาย เห็นเวทนา เห็นจิต เห็นธรรม เห็นธรรมว่าทำเพื่อจะอะไร เพื่อจะไปในทางดีหรือทางไม่ดี เราจะแยกแยะ เรามีสติมีปัญญา เราจะมีการภาวนาการพิจารณาทุกวันนะ พิจารณาทุกวันทุกวันว่าวันเราเกิดมาเพื่อจะ เจอเพื่อจะสร้างบุญกุศลร่วมกัน เกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานกัน ไม่มีใครแล้วไม่เกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานกัน เกิดมาเพื่อจะสั่งสม สั่งสมบุญญาบารมีเพื่อจะไปนิพพานไปเพื่อความพ้นทุกข์ เพราะการบวชนะครับ บวชบวชเพื่อเสียสละเหมือนพระพุทธเจ้า ท่านบวชมาเพื่อเสียสละ ให้วงตระกูลให้ พุทธบริษัททั้งหลายได้รู้แจ้งเห็นจริงซึ่งธรรมะ แห่งความหลุดพ้น แห่งความพ้นจากวัฏฏะสงสารกามภพ รูปภพอรูปภพทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิด ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็ไม่มีพระธรรม ก็ไม่มีพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็ไม่เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าการเกิดของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ยาก กว่าจะได้เกิดมาทีละองค์ กว่าจะได้มีพุทโธให้เราได้สวดได้ภาวนาได้ปฏิพฤติได้ปฏิบัติกันได้ภาวนากัน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เบิกบานในปัจจุบัน และอนาคต ถ้าเบิกบานปัจจุบันและอนาคตก็เบิกบาน เพราะการเบิกบานในบุญในกุศลในการสร้างบุญญาบารมีนี่ ใครทำใครได้ คนไม่ทำก็ไม่ได้ การได้ได้ทางจิตใจนะ ทางกายนี่ก็ มันก็ทำให้เราสงบงับไม่ทะยานอยากไปในเวทนาทั้งหลาย ถ้าเวทนาทะยานอยากมันก็ไปเพิ่มราคะ โทสะโมหะความหลง แต่ถ้าเรามีความสงบระงับมีสติอยู่ในกาย อยู่ในเวทนาอยู่ในจิตในธรรม เราจะเป็นผู้ที่ เพลินในการ สวดมนต์เพลินในการ สร้างบุญญาบารมีการพิจารณาธรรม มีความพลัดพรากเป็นธรรมดา มีความจาก มีความทิ้งเป็นธรรมดา ถึงเราอยู่สักวันก็ต้องทิ้งต้องจากกัน เพราะคนเราเกิดมาเพื่อพบ เพื่อพราก เจอเพื่อจาก แต่ก่อนที่เราจะจากเราพยายามสร้างสั่งสมบุญกุศล บุญญาบารมีให้เกิดขึ้นมีขึ้นในหมู่คณะ ในญาติธรรม ในพี่น้องเพื่อนพ้อง ร่วมโลกด้วยกันนะ จะเป็นร่วมโลกในพุทธศาสนานี่ศาสนาต่างๆก็ได้ มีความเมตตา มีความกรุณามุทิตาอุเบกขานี่พรหมวิหารสี่ มีมากเท่าไหร่ยิ่งดีเหมือนพระพุทธเจ้าท่านมีมากมีเต็มจนล้นเต็มมาท่านจึง มีปัญญาธิคุณบริสุทธิคุณมหาคุณ คุณของพุทธเจ้ามีทั้งหมดสาม ปัญญาธิคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาธิคุณ ฟุ้งกระจรกระจายไปทุกทิศทุกทาง เราต้องทำแบบพุทธเจ้านี้ ทั้งปัจจุบันอดีตปัจจุบันอนาคตมันต้องฟุ้งกระจายไป ทุกทิศทุกทาง ฉะนั้น เราพยายาม มีจิตใจที่ดีจิตใจสบาย เหมือนพุทธเจ้าเนี่ย ท่านมีพุทโธธัมโมสังโฆมีจิตใจที่ เมตตาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณกรุณาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ มุทิตาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณอุเบกขานี่อุเบกขาต่อคนที่ไม่ดี จะมาทุบมาตีท่านก็ไม่ทำร้ายไม่ทำลาย อุเบกขา แต่เราท่านอะไรเป็นผู้ยังที่ยัง มีกิเลสตัณหาเราพยายามนอบน้อม เข้าสู่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ผู้ที่แข็งกระด้างจะเป็นผู้อ่อนนิ่มอ่อนโยน อ่อนโยนโดยศีลด้วยการประพฤติปฏิบัติด้วยการภาวนาเนี่ย ถ้าเราไม่อ่อนน้อมเป็นคนแข็งกระด้างดื้อดึง ก็ห่างไกลจากคำสั่งสอนพุทธเจ้า ห่างจากครูบาอาจารย์ห่างไกลจากผู้บริสุทธิ์นั้น เพราะคนเรามันตามหลักมันจิตใจมันหยาบ กระด้างอยู่แล้วเพราะคนไม่ได้ฝึกได้หัดเหมือนสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ฝึกได้หัดมันก็หยาบกระด้าง เหมือน ไม่ได้ฝึกได้สอนมา แต่เราเป็นผู้ที่มนุษย์เนี่ยได้ฝึกได้หัดได้สอนพ่อแม่มีพ่อแม่มีครูบาอาจารย์มีผู้รู้มีการประพฤติปฏิบัติที่ดีเราจะเป็นผู้ที่ นอบน้อมต่อพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จะได้เป็นญาติของศาสนา ญาติในการประพฤติปฏิบัติ ในเข้าหาพระพุทธเจ้าอริยเจ้า จะสร้างบารมีเต็มสิบ ยี่สิบ สามสิบตามกำลัง เพราะว่าพุทธเจ้าท่านเป็นแค่บุคคลบอกผู้บอกผู้สอน อัฏฐตาโรตถาคตาตถาคตเป็นแค่บอกนั้น สิ่งที่เราจะทำต้องทำเองบารมีสิบก็ต้องทำ ทำตอนที่เรายังมีลมหายใจมี ร่างกาย แต่เราต้องพิจารณาทุกวันมีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายทุกวัน ไม่มีใครแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ก่อนที่เราตายพยายาม สร้างศีลสมาธิ ปัญญา นี่นะมีศีลให้เต็มพร้อมสมาธิให้เต็มกำลังปัญญาความรอบรู้ให้รอบรู้ในกองสังขาร ในสิ่งที่เรายึดติดนี่นะ ถ้าเรายึดติดมากมันก็ทำให้เรา ไม่รู้จัก สิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งไม่เป็นประโยชน์ถ้าเรารู้สิ่งที่เป็นประโยชน์คือว่าพุทธธรรมสังฆะ ยทรัพย์ ภายใน ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะ พาหุสัจจะจาคะปัญญายทรัพย์จะติดตัวเราไป ทรัพย์สมบัติภายนอกก็ทิ้งไว้โลกนี้ให้แย่งให้ชิงให้ฆ่าฟันกัน เราเอาไปแต่บุญกุศลบุญญาบารมีเนี่ย การให้ทานเป็น เสบียงธรรมที่เราจะติดตัวไปให้ทาน ทานในสิ่งภายนอก สิ่งข้าวปลาอาหารถวายพระถวายสงฆ์ก็เป็น ต่ออายุให้ท่านได้ประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ให้อยู่ได้ ไม่ให้เกิดทุกขเวทนากาแต่ก็เป็นบุญเป็นกุศล สามารถ ช่วยต่ออายุพระศาสนาให้อยู่ได้ ฉะนั้นการให้ทานเป็นพื้นฐาน และรักษาศีลก็ทำให้เรา มีศีลมีธรรม มีกรรมฐานพื้นฐานแห่งการประพฤติปฏิบัติ เพราะพุทธเจ้า ท่านก็สั่งสอนมาตั้ง นานเพื่อเราให้เรา เป็นผู้ที่มีความ ตั้งมั่น ตั้งมั่นใน ศีลสิกขา ศึกษาเรื่องศีลจิตตสิกขาศึกษาเรื่องจิต ปัญญาสิกขาศึกษาเรื่อง ปัญญาและความรอบรู้ ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่มีวิชาไม่มีวิมุตติไม่มีความหลุดพ้น มันก็จะหมกมุ่นในต่างๆ ฉะนั้น เราพยายามเสียสละเวลาเสียสละ การงานต่างๆมาแสวงหาโมกขธรรม คนอยู่ต่างประเทศอากาศร้อนถึง สี่สิบห้าสิบ องศาเขาพยายามขนขวาย บักบั่นมาทำมาสวดมนต์มานำสวดมาทำทุกอย่าง อากาศก็ร้อนค่าครองชีพก็สูงเขาก็ขนขวายเป็นคนไทยที่มีใจบุญใจกุศล อยู่ แอล เอ ก็ ลำบากอยู่ต่างประเทศแต่เราเนี่ยอยู่ประเทศสมควรประเทศที่พุทธศาสนา มีศาสนบุคคลศาสนวัตถุศาสนธรรม ศาสนพิธีครบเครื่องแต่เราอย่าประมาท อยู่เมืองไทยอย่าประมาท อย่ากินบุญเก่าครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอย่ากินบุญเก่าอย่ามัวแต่เสวยของเก่าๆ ที่เราได้มาแล้วได้สังขารได้ร่างกายมาแล้ว ถ้ากินแต่บุญเก่าเสวยแต่บุญเก่าบุญเก่าก็จะหมด ไม่สร้างบุญต่อบุญเอากุศลต่อกุศลมันก็จะหมด เหมือนเรามีเงิน เราไม่พยายามทำเงินให้มันมีมากมันก็จะหมดใช้อย่างเดียว มันก็จะหมดร่อยหรอไปเองหน่อยก็ไม่มีใช้ไม่มีจ่าย ฉะนั้น การสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยเราต้องทำ ด้วยการเกิดศรัทธาในพื้นฐาน มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามี ฉันทะมีความพอใจ อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะเพียรเรื่อยๆเรื่อยๆเพียรรู้เรียนรู้กายเรียนรู้ใจ เรียนรู้ธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เรียนรู้ไตรปิฎกต่างๆ เนี่ย ฉันทะวิริยะ จิตตะจิตใจจดจ่อในสิ่งนั้นจิตใจจดจ่อในจิตเห็นจิตเป็นมรรค เห็น เห็นมรรคแล้วเห็นเห็นอย่างแจ่มแจ้ง เนี่ยเห็นจิตเห็นจิตเป็นมรรค ฉะนั้น เราต้องมีมีฉันทะวิยะจิตตะ วิมังสาใคร่ครวญสิ่งนั้นว่าสิ่งนี้ถูกหรือว่าสิ่งนี้ผิด สิ่งนี้เป็นคุณหรือเป็นโทษ เราก็ต้องสังเกตตัวเอง ในที่เป็นโทษเราพยายามออกไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดในการกินการอยู่ ในการเสวยทุกขเวทนาสุขเวทนาทั้งหลาย ให้ปล่อยวางเป็นอุเบกขาธรรมไป ทุกสุขทางโลกมันก็สุขแค่นั้นมันแค่ผ่านๆไป แต่สุขทางสมาธิทางสติทางปัญญานี่ยังไม่แจ้ง ยังไม่สว่างก็ต้องทำให้สว่างตอนปัจจุบันที่เรายังอยู่เนี่ย ถ้าเราจะไปรอตอนทุกขเวทนาตอนที่เจ็บที่ตายมันก็ไม่ได้นะ เราต้องฝึกหัดตอนที่เรายังมีลมหายใจมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทำทุกวัน ค้นคว้าทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน หาความสงบระงับในสังขารร่างกายหาความ ปิติสุขเอกัคตาอุเบกขาเนี่ย หาวิตกวิจารปิติสุขเอกัคตาอุเบกขาเนี่ยฌานหนึ่งฌานสองฌานสาม ฌานสี่ตามนั้น พยายามหาให้ได้ ถ้าเราหาไม่ได้มันก็ไม่เจอความสุข สุขในสมาธิ สุขแห่งการประพฤติปฏิบัติเนี่ย ฉะนั้น การให้ทานมันก็ ทำให้เรามีบุญมีกุศล แต่การภาวนาทำให้เรามี ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เพราะว่าถ้ามีความสงบแค่นิดเดียวก็ มากมาย ได้บุญกุศลมากมายกว่าคนที่ ใส่บาตรจนขันทะลุ บางคนใส่บาตรจนขันทะลุจนหม้อที่ตักจนทะลุไปเนี่ยสู้คนภาวนาประพฤติปฏิบัติ มีจิตใจสงบระงับแค่ งูแลบลิ้นช้างกระดิกหู งูแลบลิ้นเนี่ยความสุขแค่แป๊บเดียวเนี่ย เป็นแค่ก็ได้บุญมหาศาลแล้ว ฉะนั้นเราพยายามทำให้ ตัวเองได้สมาธิได้สติได้ปัญญา ได้ปัญญาได้ภาวนาให้เป็นการประพฤติปฏิบัติกรรมฐานของเรานะพื้นฐานแห่งการสร้างคุณงามความดี ผู้ที่ปรารถนาหลุดพ้นพยายามทำทุกวัน สร้างทุกวัน มีความสงบระงับทุกวัน ฉะนั้น เราพยายามมีความภูมิใจ มีความ ปิติยินดีใน ที่เราเกิดเป็นมนุษย์ได้เจอพุทธศาสนาได้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มาประพฤติปฏิบัติด้วยกันร่วมกัน ก็ใกล้วันโกน พรุ่งนี้ก็วันโกน มะรืนก็วันพระแล้ว เนี่ยวันโกนอย่าละวันพระก็อย่าขาด ขาดคุณงามความดีทำทุกวัน เหมือนเราทานข้าวเหมือนดื่มน้ำดื่มทุกวัน ฉะนั้นเราพยายามน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญนี้ แผ่ไปให้บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหมดทั้งมวล ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด แผ่ให้เขาเหล่านั้นได้รับความสุขความเจริญ หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนาน บุญที่ส่วนที่เราท่านหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตา โมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนจงเป็นภวะเดชะ เป็นปัจจัยให้เราตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกทางตรงถูกธรรมขอสิ่งนั้นผลนั้น จงสำเร็จจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ